ครับ
สวัสดีครับ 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 กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงบ่ายครับ กับ Perfect Car ครับ โชว์รูมรถมือสอง คุณภาพเกรด A ครับ ตั้งอยู่ที่ซอยราซาน แปดสิบเจ็ด เขตบางนากรุงเทพครับผม ติดไว้ช่วงเช้านะ มีลูกค้าบอกอยากดู D-Max นี่ มาให้ดูเลยคันนี้นะครับ เป็น Isuzu D-Max สองจุดห้า Z นะครับ ตัวสูงสี่ประตูสีขาว
ตัว ตัวท็อปนี่
ปี สองพันสิบสาม
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจเพอร์เพอร์เพอร์เฟคคาร์ทุกท่านนะฮะ
Perfect
ลิ้นก็จะรวนๆกันหน่อยนะ
เออ คันนี้เลย คันนี้เลยนะครับ เป็นสี่ประตูตัวสูงปี
ปีสิบสามใช่ไหมพิก
สิบสาม
สองจุดห้า แซด
สองจุดห้า Z ขาวมุกขาวมุก
ตัวท็อปด้วย ตัวท็อปด้วยนะฮะ
ตัวท็อปนะครับ
นะครับ
คันนี้ก็ล้อแม็กเดิมนะ
แม็กเดิม
ยางพร้อมใช้งานนะ Bridgestone
เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับอีซูเลย
ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง
ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ย้ำกันอีกทีนะครับ
ใช่ครับ
เป็น อีซู ดีแม็ก เนาะสองจุดห้าแซด
อี ดี Max สองจุดห้า Z
Highlander นะครับ
Highlander
Highlander เป็นตัวท็อปนะครับท็อปในปี
ตัวท็อปครับ
สองพันสิบสาม นะครับผมราคา
ตัวท็อป
ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับผม
โปรโมชั่นตอนนี้ของเราก็คือนะครับ ออกรถฟรีดาวน์นะครับ ใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน บาทนะครับ
หนึ่งพันบาท
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ถูกต้องครับ
จ่ายค่างวดให้หนึ่งงวด
ถูกต้องครับ
นะครับสำหรับสาย อีซูซุนะ ใครชอบกระบะ อีซูซุบอกได้เลยว่าห้ามพลาด ตอนนี้มีหลายคันมากๆเลย
ใช่ครับ
นะ
คันนี้ก็ภายในนะ มาพร้อมกับเอ่อหน้าจอนะ ดี วี ดี นี่ไงมาดูเลย คุณเจมาดูนะครับ แอร์สามปุ่ม เกียร์ manual ตืดๆเลยคันนี้ ก็ถ้าใครชอบสายซิ่งก็ไปทำทรงยีราฟแคะได้นะคันนี้
โอ้ยรับแค่ได้เลย ใส่แม็กขอบสิบแปด
นะครับผม
นะ ดันยางขึ้นมาหน่อยโหลดลง
อ่า
โหลดลง
ใช่ เพราะว่าตัวนี้มันมีโป่งอ่ะ
อ่า
มันล้อมันจะไม่ล้น
ถูกต้องนะครับใส่หน้า
นะครับผม
หน้าเก้าหลังสิบก็ไม่ล้น ตัวนี้นะครับ
ใช่
โอเค
ก็ถ้าถ้าเหลือๆหน่อยก็ผมบอกเลยว่าเนี่ยแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีซูซูต้องต้องตัวนี้ต้องสี่ประตู
ถูกต้องถูกต้องนะครับผม
ตัวสูง
คันนี้ก็สามารถทำฟรีดาวน์ได้ใช่ไหมครับพี่พิก
ถูกต้องครับ คันนี้สามารถทำฟรีดาวน์ได้ เพราะว่าตัวรถเนี่ย มันยังเป็นรถปีใหม่นะครับ แล้วก็เอ่อเป็นตัวท็อปด้วย
อ่า
ที่สำคัญครับ
เป็นตัวท็อปด้วย แต่ดังมาก
แต่ดังครับ
อ่า ผมเห็นว่าตอนนี้ ดีแม็ก เรามีเข้ามาค่อนข้างเยอะ
เยอะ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 
มากๆเลยนะครับผม
เอาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับผม
นะครับ เออ ผมผมขออนุญาตเข้าไปกดแชร์ก่อนดีกว่านะผมอยากให้เพื่อนใน
อ่าเข้าไปกดแชร์หน่อย
Facebook ผมเห็นด้วย
ช่วยกดแชร์หน่อยว่าเฮ้ยรถที่ เพอร์เฟค ของคาของเรานี่ มันคือเอ่อชั้นหนึ่งอะนะครับ เพราะตัวนี้คันนี้เลยนะ
นี่ผม
แถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
อันนี้อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น ได้นะ ประกันภัยชั้นหนึ่งสำหรับกระบะสี่ประตูนะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่า นะครับ ส่วนเรื่องภาษีเนี่ย ภาษีพรบนะครับ ถ้าภาษีขาดที่เรา เราทำการต่อให้
ต่อให้คุณลูกค้าเลยนะครับ
ต่อให้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับผม
ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อ่า นะครับ
อ้าวคุณผู้ชมแชร์ยังเอ่ย
โอเค แชร์แล้วแชร์แล้วนี่ไงผมแชร์แล้วเรียบร้อย
แชร์แล้วนะอ้าวแล้ว
ผมอยากให้เพื่อนเพื่อนใน Facebook ผมเห็นด้วยนะว่าตอนนี้เราพามาดูเป็นวันนี้พามาดูเป็น Isuzu นะครับ D-Max นะ
ใช่ใช่ใช่บ่ายๆมาดูดีแม็ก
ของเราเนี่ยมีทั้งตัว สองจุดห้า สามจุดศูนย์ หนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้า
มีหมดเลย
มีหมด
นะครับ
เฮ้ยมีไม่หมดดิคุณผู้ชมมีครบมีครบ
มีครบเลยเออ
เออมันจะหมดได้ยังไงมีครบดีกว่าคำนี้ดีกว่า
มีแต่ยังไม่หมดนะฮะ โอเค
เออมีแต่ยังไม่หมด
ก็ภายในค่อนข้างที่จะกว้างขวางนิดนึง
กว้างขวางครับ
นะ กว้างขวางนิดนึงสำหรับ D-Max สี่ประตูนะ เขาเป็น สุดยอดรถกระบะอยู่แล้วนะแบรนด์อีซูซุเนี่ย
ถูกต้องครับ
บอกได้เลยนะครับ ชี้จ้าถึงใจ
พี่จ้าถึงใจนะ
นะครับ พูดเรื่องของประหยัดน้ำมันเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่แพ้โตโยต้าแน่นอน
ไม่แพ้ไม่แพ้
นะครับ
นะครับผม ขออนุญาตนะอวดอวดหน่อย
ถ้าสายซิ่งหน่อยนะ เอาไปใส่แม็กทำทรงยีราฟแคะอย่างพี่พิกบอกนะ
ใช่ครับ
remap อีกนิดนึงโอ้โห
อีกนิดนึง
วิ่ง วิ่งแบบว่าสุดๆอะ
คุณผู้ชม
หาไม่เจอใช่ไหม หาไม่เจอหรือเธอไม่มี
เจอแล้วครับ ไม่ผมชอบเออมันมันเออ อ๋อ อ๋อ ผมก็รอกล้องอยู่รอจังหวะอยู่
<laughs> เออ ผมดึงไม้ให้
อ้าว เปิดมาฝาทองก็น่าจะรู้แล้ว
อ่า
สองจุดห้า แน่นอน
ดี ดี ไอ
ครับผม
นะครับ
เป็นระบบอะไรเทอร์โบอะไรเนี่ยนะคุณผู้ชมความรู้หน่อย
เทอร์โบเหรอ ตัวนี้เป็นเทอร์โบ สองจุดห้าเดิมๆอ่ะวีวี
วีจีเอสเนี่ยมัน D ดี
เจเทอร์โบ
ดีไอ เนี่ยเขาเรียกเทอร์โบแปรผันเหมือนกัน
อ่า เป็นเทอร์โบแปรผัน
นะครับผม
ฟิวอย่างนี้เลยนะ
ใช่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 
เวลา เวลาสับเกียร์หรือเหยียบคลัตช์หรือถอนคันเร่ง
สับเกียร์ถ้ายกยกหน่อยอ่ะนะเปลี่ยนพวกท่อยางให้เป็นท่อเหล็กนะคุณนะ
อ่า ถูกต้อง เป็นอะไรนะ แซมโก้
อ่าถูกต้องครับแล้วก็อ่า ตัวกรองอากาศก็ทำเปลือยหน่อยเนี่ยเนี่ย
อ่า นะครับ
นะครับผม
คืออีซูเนี่ย เวลาเขาจัดทรงจัดห้องห้องเครื่องนะ ผมพูดสำหรับสายซิ่งแล้วกันนะ
ครับ
ผมเห็นแต่ละคันนี้แบบว่าห้องเครื่องแบบสวยมากพี่พิก
ใช่ใช่ใช่
เอาไปเดินท่อไทเทเนียมนะครับเดินท่ออินเตอร์
อ่าเดินท่อหน่อย
เดินอะไรพวกนี้นะ
ถูกต้องเดินท่ออุดแล้วก็เก็บสายนิดนึงนะ
สวยมากนะครับ แล้วที่เขาเอาตัวสูงไปทำกันเนี่ย เพราะส่วนมากมันมันรถมันมีโป่งอยู่แล้วไม่เราจะใส่แม็กหน้ากว้างมากๆเนี่ย
ถูกต้องครับ
มันก็ไม่ล้น
ไม่ล้น
อ่า มันไม่ล้นทำให้ไม่โดนจ่าเรียกนะ
แล้วมามาข้างหน้าไฟโปรเจคเตอร์มันมันหล่ออ่ะ
ไม่โดนจ่าเรียก ไฟโปรเจคเตอร์อ่า นะครับ
มันหล่อเฮ้ยคุณผู้ชมอย่างคันนี้มันทะเบียนอุบลราชธานี
ผมเปลี่ยนทะเบียนให้เป็นกรุงเทพ
ตรวจย้ายนี่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหม
ไม่มีครับผม ไม่เก็บ ไม่เก็บไม่เก็บเพิ่มเติมนะครับผม
ไม่มีเก็บเพิ่มเติมนะ
อ่า
เออเฮ้ยวันแสงมันได้นะ
อันนี้ต้องเก็บฮะ กุญแจตกฮะ
ก็ก็ทำกัน
อย่าก้มต่ำนะ
อ่าอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ค่อยแข็งเหรอ
แวะมาเซลนะฮะ มีลูกค้ามาดูรถนะฮะ นะมีเข้ามาดูรถกับเราทุกวันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อีกหนึ่งวัน
ใช่ครับผม
นะครับผม
วันขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่า นะครับ ก็นี่ก็อยู่กับเรานะครับ บน เอ่อ ข้างหน้า Isuzu นะสองจุดห้า Highlander
อีซูซุ ถูกต้องไฮเรนเดอร์
สองจุดห้า Z Highlander ปีสองพันสิบสาม
ครับผม
ตัวท็อปนะ เมื่อย้อนไปเจ็ดปีที่แล้ว
ตัวท็อปตัวท็อป
อันนี้เขาท็อปสุดเลยนะพี่พิก
โอ้ยคันนี้มันใหม่ขนาดว่าแผ่นเพจพลาสติกมันยังไม่ได้ลอกเลยอ่ะ
ก็ยังอยู่ยังอยู่ถูกต้อง ขนาดปี สิบสาม นะ รถเจ็ดปีแล้วนะ
โอ้ยใหม่ขนาดนี้
อ่า
ดูดิ เดิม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 
ย้ำนะครับทำฟรีดาวได้นะ อ่าถ้าลูกค้ามีเครดิตสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ เริ่มต้นอยู่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
สองจุดเจ็ดเก้า
อ่าแล้วเราทำการซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับควักเงินซื้อให้เลยนะครับ
ครับผม
แถมค่างวดให้อีกหนึ่งงวด
อีกหนึ่งงวด
ขับฟรี หกสิบ วันนะครับ
ครับผม
ขับฟรี หกสิบ วันเนี่ยไปผ่อนงวดอีกทีก็เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ชัวร์ๆเลยอันนี้พูดแล้วนะครับทำจริงนะครับทำได้จริงๆนะครับ ไม่เชื่อต้องลองนะครับผมอ่า มีแคปโฟอีกหนึ่งคัน ผมพาไปดู แต่คันนี้จะมา
อวดอวดหน่อยอวดหน่อยอวดหน่อย
แบบว่าเป็นสีแบบหายากนิดนึงเป็นสีน้ำตาล
ฮะ สีน้ำตาล
นะครับไม่ค่อยเห็นใช้ในท้องถนนสักเท่าไหร่นะครับผม
ครับผมแต่เป็นสีเดิมนะ
ถูกต้องครับพี่ ตัวนี้ก็ตัว Z ตัวท็อปเหมือนกัน
อ่าตัวแซ่บเหมือนกัน
เป็นโฉมเดียวกันแต่ว่าปีเก่ากว่าตัวนู้นปีหนึ่ง
เป็นปีสิบสองนั่นเอง
เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ สองจุดห้า Z Cab โฟร์ Highlander ปี สองพันสิบสอง เกียร์ เอ็ม ที
โอ้ย
นะครับ
ขนาดรถปีสิบสองตะกล้องมาดูภายในดิ
ดูภายในใหม่มากอะ
โอ้โห
แต่ราคาเขาว้าวกว่าคันนู้นมากเลยนะ
เอ้ย
ราคาเขาอยู่แค่ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะ
คันนี้นะ
ถูกต้องครับผม
สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันบาท
ถูกต้องแต่สเปคเดียวกันเลย เป็นตัว Z เหมือนกันตัวท็อปเหมือนกันนะครับ
แล้วดูภายในดิ
ภายในก็กริบกริบเลย
หืม
ใหม่กริบเลย เป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้นะ
นี่มันกลิ่นสาวนี่หว่าเงี้ยคุณผู้ชม
อ่าเบาะเบาะดำทำไมเอ่ย
กลิ่นสาวอ่ะโหยหอมยั่วยวนนะดู
หอมยั่วยวนใจนะต้องจัดนะฮะ
นะ
อย่างนี้นะ
ผู้ชายชอบอยู่สองอย่างนะครับไม่ชอบรถก็ชอบผู้หญิงนี่แหละ
ถูกต้อง ผมก็เป็นคนหลงรักอะไรที่สวยๆ ไม่ว่าจะบอดี้รถหรือผู้หญิงนะฮะ
ใช่ ยิ่งมีโปรมายั่วๆอย่างเงี้ยนะ
ถูกต้อง
โถเป็นผมไม่รอหรอก
ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนใส่กระโปรงสั้นมายั่วนิดนึง
อ่านะเหมือนนั่งไขว่ห้างอ่ะให้เราลุ้นอยู่ให้เราลุ้นอยู่
ถูก สับขาหลอก
อ่าสับหลอกกันหน่อย
อ่าแต่ของเราไม่มีหลอกนะ ของเราขายตามจริงนะครับผม
อ่าขายตามจริงครับ
นะ
คันนี้ได้โปรอะไรคุณผู้ชม
ก็อย่างที่เห็นเลย คันนี้ก็โปรเหมือนเดิม เหมือนคันเขื่อนคันเมื่อกี้ที่ผมพูดไปเลยนะครับผม
อืม
นะครับ สามารถทำฟรีดาวออกรถ หนึ่งพัน บาทได้นะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็จ่ายค่างวดให้หนึ่งงวด
อันนี้ได้เหมือนกันนะ
ถูกต้อง ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ
แต่ดังแต่ดัง
สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้
อืมแต่ดังดี
<laughs> ดังทุกคันนะฮะที่นี่แต่ดังทุกคันนะครับผม
ดังทุกคันนะ อ่า เปิดไฟผ่าหมากได้ไหมเนี่ยกิ๊กก๊ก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 
นะครับ แต่ผมชอบตรงที่ข้างหน้าข้างหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นี่แหละ
ถูกต้องเอ้าผมเปิดฝากระโปรงมาแล้ว
นะครับ มันดูมีเสน่ห์มากเลยนะครับ มีตัดหมอกด้วย
โปรเจคเตอร์ มีตัดหมอกครบ อ่ะ
เหมือนกันเลยเหมือนคันเมื่อกี้เลยเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนสีอย่างเดียวอ่ะ
ฝาทองเช่นกัน เหมือนเลยอ่ะ
เออเหมือนเหมือนเล่น Need for Speed เลยอ่ะเข้าอู่เปลี่ยนสีอ่ะ
เข้าอู่เปลี่ยนสีนะกดง่ายๆเลย
นะครับ
ตัวรถครับ
ก็ตัวนี้เป็นปีสิบสองนะครับผมอ่า
โอ้โหไม่ต้องพูดเลยอ่ะดูบริเวณฝาหม้อน้ำนะครับพัดลมฝาเครื่อง โหมันสะอาดแล้วก็เอี่ยมมาก
ตอนนี้ยังเป็นรถเดิมๆนะครับผมก็ให้ลูกค้าของเราเลือกซื้อไปใช้ได้เลย
เดิมๆ
ไม่ว่าจะเป็น
ก็ นะ
ครอบครัวนะครับ
ครอบครัว
หรือว่าจะไปใช้ในงานผู้รับเหมาอ่า
เอาใจสายซิ่งดีกว่าผมว่าสายซิ่งดีกว่าอย่างนี้
หรือว่าจะเป็นสายซิ่งจะเอาไปแต่งเอาไปทำได้หมดเลยนะครับผม
นะ บางคนไม่ชอบ หนึ่งจุดเก้า เราสองพันห้ามา
อ่าถูกต้องถูกต้องครับผม
นะครับผมว่าตัวนี้
หรือถ้าชอบหนึ่งจุดเก้า เราก็มี
หนึ่งจุดเก้า จอดอยู่ด้านหน้า
อ่าแต่ตอนนี้เอา สองจุดห้า มานำเสนอกันเพราะมันเป็นตัวท็อปนะ
แต่น่า น่าจะเห็นกันบ่อยแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
อะไรใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมพูดไปผมเดินเดินไปรออีกคันหนึ่ง
ได้นี่นะครับ
นะครับผม
ก็มาดูกันก็ตอนนี้ในห้องเครื่องก็จะเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับผมอ่า ราคาเนี่ยถูกกว่าคันที่แล้วนิดนึงนะฮะเป็นตัวเป็นตัวปี สิบสอง ราคาอยู่แค่ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ นะครับออกรถ หนึ่งพัน บาทไม่มีเก็บเพิ่มแต่อย่างใดนะครับค่าประกันภัยก็แถมนะครับจ่ายค่างวดให้อีกหนึ่งงวดนะ อ่าจ่ายค่างวดให้อีกหนึ่งงวดนะครับ ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเลยดีกว่านะครับถ้าเป็นอ่าคันนี้ทะเบียนชุมพรนะครับกรณีเปลี่ยนย้ายทะเบียนนะครับย้ายโอนทะเบียนเป็นกรุงเทพ อันนี้ทางเรารับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้นะครับผมไม่มีเก็บเพิ่มนะอันนี้ก็เราดูแลลูกค้าเรานะครับโอเค อ่ามาดูนิดนึง
คุณผู้ชม แล้วลูกค้าบอกว่า เฮ้ยมีแคปบ้างไหมมีแคปบ้างไหม
แคปนี้
แคปมีไหมมามามา
มีดิโอ้เยอะแยะเลยรถ
มามาหา มาดูแคปกันหน่อย
ของเราเออเดี๋ยวไล่ปิดทีเดียวนะ
อ่าอย่าปิดทีเดียวเลย อ่าคันนี้ หน้าตาอย่างนี้ครับ Isuzu D-Max คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะ
โอ้ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า
เป็นหนึ่งจุดเก้า ตัวสูงนะครับผม
เป็น Highlander เหมือนกัน
Highlander
นะครับเป็น Highlander เหมือนกันนะ
ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม
โหปีโคตรใหม่
โอ้โหไม่ไม่พูดถึงไม่ดีกว่า
ไม่เท่าไหร่ดี
ห้าหมื่นสี่พัน
โอ้โห
กิโลนั้น
ผมว่าทำไมแม่งโคตรใหม่เลยคันนี้นะใหม่จริง
ครับผมห้าหมื่นสี่พัน กิโลนั้น
ห้าหมื่นสี่พัน
แล้วตั้งราคาอยู่ที่แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชม
สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า เราก็มี สองจุดห้า เราก็มีผมบอกไปแล้วนะ อ่าแล้ว หนึ่งจุดเก้า นี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะเขาเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์มาให้มันประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับเสียภาษีน้อยลง
เป็น ใช่ครับ ใช่คันนี้เป็นอ่า Highlander Space Cab นะแคปเปิดได้นะครับผม
ต้องครับ
เกียร์ manual พอเป็น หนึ่งจุดเก้า นี่เขามาพร้อมกับเกียร์หก speed นะคุณผู้ชม
อ่าครับพี่พิกมันเหมือนทดรอบเกียร์ลงไปอีกทำให้อัตราการประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้น
นะครับผม อ่ะ อ่ะถูกต้อง
นะครับ
โหดูความใหม่เดี๋ยวพลาสติกพลาสติก
ไม่จริงคันนี้นะ
นี่ไม่ได้เอามาใส่นะคือจากจากโรงงานนะจากป้ายแดงเลยนะครับผม
<laughs> ยังไม่ได้แกะเลย อ่ายังไม่ได้แกะเลยยังไม่ได้แกะเลย
โอ้โห
โอ้ลำโพงก็เท่มากเลยพี่พิกลำโพงก็อยู่อย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับเพราะว่ามันมันเป็นไอ้นี่ไง มันเป็นตัวที่พัฒนามาแล้วนะครับเพราะว่าตัวไอตัววิทยุเนี่ย
อย่าง อย่างจ้าบเลย
มันมีระบบรับรองบลูทูธ
อ่า
นะครับสามารถโทรเข้าโทรออกแล้วเสียงมันจะ อยู่รอบๆไงคุณผู้ชม
อืม
นะครับ เช่นเคยครับ
แต่ดัง ดังเหมือนเดิม
ดังนะ
ดังเหมือนเดิมนะครับ
บีบบีบไว้ใครใครหมั่นไส้ปะเนี่ย
ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า รุ่นย่อยเขาอะไรนะพี่พิกตัวนี้
นูรุ่นย่อยเหรอคันนี้ผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ
จำได้ไหม
รุ่นย่อยผมดูจากสภาพสถานการณ์นะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า แซด ไงคุณผู้ชม
ก็ตัวท็อปอีก
ก็ใช่
นี่เราเอาตัวท็อปเข้ามาขายอย่างเดียวเลยนะ
ก็เป็นหกเกียร์ ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่า
ราคาก็
ราคาย่อมเยาอยู่แล้ว
สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น
อ่า สี่แสนเก้า ก็เหมือนคันที่พูดไว้สองคันเมื่อกี้เลย
ใช่
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือสี่ประตูเนี่ย ราคาตั้งแต่ สี่แสน บาทขึ้นไปนะครับ ตอนนี้นะ โปรโมชั่นของผมที่มีอยู่นะ จะหมดไปในวันที่ สิบสอง เมษายนเนี่ย
ใช่ครับ
ก็มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นแถมค่างวดให้อีกหนึ่งงวดจ่ายให้
ใช่ครับ
ขับฟรี หกสิบ วันไปจ่ายค่างวดอีกทีเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
โคตรคุ้มใช้คำว่าโคตรคุ้มขออนุญาตขออนุญาตใช้คำว่าโคตรเลยครับโคตรคุ้มจริงๆจังหวะนี้นะใครต้องการออกรถมือสองนะผมบอกเลยตอนนี้โคตรคุ้ม
คุ้มจริงนะฮะ อ่า คุ้มจริงๆนะครับ ต้องการสี่ประตู ต้องการแคป
ใช่
ตัวเตี้ย ตัวสูงบอกเรามาได้เลย เรามีตั้งแต่
อืม
เอ่อ ดีแม็ก เนี่ย เรามีตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบเก้า กันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องหน่อยยังไม่ได้ดูห้องเครื่องหนึ่งจุดเก้าเลยเป็นยังไง
ไปไปดูห้องเครื่องกันว่า หนึ่งจุดเก้า เขาแตกต่างจาก สองจุดห้า ยังไง
อ่ะนี่ครับ พอเป็น หนึ่งจุดเก้า ปั๊บก็ต้องมาเป็นระบบ Blue Power
อืม
ฝาเครื่องก็ต้องเป็น ดี ดี ไอ ที่มีตัวสีฟ้า
ดี ดี ไอ สีอ่า สีฟ้านะครับ
นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ที่มีความจุน้อยแต่ยังมีกำขุมกำลังอยู่
พันหนึ่ง ใช่ หนึ่งพันเก้าร้อย
นะครับผมที่
ซีซีแต่ผมเห็นว่าแรงม้าเขาก็ไม่ได้ลดลงมากนะ
ใช่ครับ
นะครับ
ดีแม็ก เขาก็ทาง Isuzu เขาก็พัฒนา ดีแม็ก ตัวนี้ออกมา
อ่า
ก็
แล้วผมเห็นว่าวัยรุ่นเอาไปเล่นกันเยอะมากพี่พิก
ถือว่าคันนี้เป็น ใช่
ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปใส่กล่องพ่งกล่องพ่วงแล้วให้มันยุ่งยากนะ ไม่ต้องใส่ดันบวกยกแล้ว เดี๋ยวนี้เอากล่องเดิม remap เลย
ใช่ใช่ใช่กล่องเดิม remap เลย
โคตรวิ่ง
นะครับโบเดิมวิ่งได้เลย
นะ เออ
ก็อยากให้สวยหน่อยก็บอกแล้วท่อยงท่อยางเก็บหน่อยนะ
อ่าเก็บหน่อย เก็บหน่อยนะครับ
โหสวย
สบายมาก ไม่เราไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวเทอร์บงเทอร์โบแตกด้วยนะแค่
ใช่
remap เนี่ย เราก็เอาในให้ boost ให้มันอยู่ในการใช้งานของเราได้เราสามารถตั้งได้นะครับ
ถูกต้อง ทะเบียนคันนี้เช่นกันเลย
นราธิวาส
อ่ะทำไง
เปลี่ยนเป็นกรุงเทพได้
เปลี่ยนกรุงเทพ
ไม่ใช่ปัญหา ผมบอกไปแล้วว่าไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ
เออ
เราทำให้ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่เก็บค่าอะไรเพิ่มเติมทั้งนั้นนะครับ เปลี่ยนทะเบียนเป็นกรุงเทพให้นะครับ
นี่ความที่เป็นตัว Z คุณผู้ชมไฟโปรเจคเตอร์ตัดหมอก
อืม มันจะมาคู่กันถูกไหม
หนึ่งจุดเก้ามันหล่อ
จะมาคู่กันถูกไหมพี่
ก็นี่ก็เป็นแคปแต่ทำทรงยีราฟนะเพราะตัวสูงเนาะ
อันนี้ก็ทำได้อันนี้ก็ทำได้
ใส่ล้อแม็กหน่อยนะกดลงนิดนึง
เอ้ยผมมีอยู่เห็นอยู่คันหนึ่งนะ มันใส่แม็กแล้วนะของเราอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วอีกคันอ๋อมันมีสองคันแต่มันไปแล้วคันนึง
ไม่มีคันหนึ่ง มีมีคันหนึ่งเออ มีคันหนึ่ง เดี๋ยวไว้วันหลังจะพาไปดูกันแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ารถจอดอยู่ไหน เดี๋ยวผมหาก่อน
เฮ้ยใครคอมเมนต์ใหม่แล้วคุณผู้ชม
ขอดู ขอดูดูคอมเมนต์หน่อยพี่
เฮ้ย คุณมีคอมเมนต์อีกครับบอกว่า คอมเมนต์บอกว่าตัวมีแต่ตัวสูงเหรอตัวเตี้ยไม่มีเหรอ ตัวเตี้ยมีพี่พิเศษด้วย
เดี๋ยวพาไปจบหน้าร้านด้วยตัวเตี้ยไปดูไปดูคันนี้ใส่แม็กแล้ว
เอาไงเอาตัวสูงตัวเตี้ยก่อนเนี่ย
ไปดูตัวสูงก่อนอยากให้รู้ว่าอารมณ์ว่าใส่แม็กแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างพี่พิก
อ่ะไปไปไปตัวสูง โอ้โหพูดถึงดีแม็กเราเยอะเหมือนกันนะ
ไป เยอะเยอะเยอะตอนนี้มีเยอะมากมายหลายคันนะฮะ
คอมเมนต์ไม่หยุดเลยสาวกของกระบะอีซูซุ
จริงป่ะ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเป็นปี สองพันสิบห้านะครับเป็น
ครับ
สองจุดห้า แซด เหมือนกันตัว Z อีกแล้วตัวท็อปนะครับผมแต่ว่าเป็น
อ่ะ
cab นะ อ่าเป็น สองจุดห้า แซด Space Cab cab เปิดได้นะครับผม
Space Cab ตัวสูง
เป็นตัวสูง
โอ้ย โหยแม็กไอ้นี่เลยเหรอ
ดูเลยดูเลยนะครับใช่เป็นลาย
ปั๊มแดงเหรอ
ที อี สามสิบเจ็ด นะการยก
ที การยก
อ่ามีออฟเซ็ตนิดนึง
มีออฟเซ็ตนะ
นะครับ
แต่ด้วยความที่มัน
ยางดันเรียบร้อยแล้ว
ด้วยความที่รถมันตัวสูงมีโป่ง
ถูกต้อง
ล้อมันจะไม่ล้น
ถูกต้อง
สวยสวยสวย
อันนี้ก็ขอบสิบแปดนะแต่ว่าดันยางนิดนึงนะครับอันนี้ยังเป็นทรงเดิมๆอยู่พี่พิกยังไม่ได้เอาไปโหลดยังไม่ได้
ใช่ครับ เนี่ย ทรงเนี้ยสวย
ถูกต้องยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยางมันต้องใส่เบอร์อย่างนี้มันต้องอ้วนๆ
ถูกต้องครับผมนี่ก็ดูเต็มซุ้มแล้วนะไม่ต้องไปโหลด
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องไปโหลดให้เสียโช้คเลยนะครับก็ใช้โช้คเดิมก็ได้ตอนนี้นะ
ถูกต้อง
อ่า
อะไรใครใครปวดผมไปแล้วเนี่ย ข้างในก็
จะอยู่แต่อะไร
เออ <laughs> เขาเดี๋ยวเราเหมือนเราไปเดินใกล้เขาเฉยเลยเขามาปวดเราได้ไงเนี่ย
อ่าเป็นตัว สองจุดห้า แซด นะครับผม อ่า Isuzu D-Max สองจุดห้า แซด Space Cab Highlander นะครับปี สองพันสิบห้า
ครับผม
อ่าราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท
คันนี้นะ
ใช่
ผมก็เอาไปฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
สี่แสนหก แต่ได้ปีสิบห้านะ
ปีสิบห้า
พี่พิกปีสิบห้านะ
โอ้ยวนวนมาถึงจังหวะนี้อีกแล้ว เฮ้ย
ทักทายทักทายทักทายผม
แต่ดังนะแต่ดังนะ
ไอ้ดังครับผมเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะฮะวันนี้เหมือนเดิม
แต่ดังนะ
<laughs>
เจ
<laughs>
เออ
อผมไม่ได้วันนี้เจอรายการผมนะเรียน Talking Car ครับผม
เออ
วันนี้ขออนุญาตดูเคสนิดนึงนะฮะ
ได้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 
บอกว่าคุณอาทิตย์บอกว่าพาดูเชฟหน่อยครับ
เชฟได้ได้ได้มีอยู่
เอากุญแจไหมฮะกุญแจไปเก็บแล้วด้วยไหม
เอาเอาให้หน่อยเอาหน่อย
อ๋อ
เอาใจให้หน่อยนะตตามใจนะตามใจป๋าเลยตอนเนี้ยนะป๋าอยากได้ทรงไหนบอกน้องได้เลยน้องพาดูหมดทุกคันนะครับผม
อ่ะ เอาพาไปดูตัวพิเศษหน่อย
อาจจะเห็นทรงแบบเซอร์ๆหน่อยนะพี่พิกผมเผมไม่ได้เซ็ตเลยนะ ไม่มีเวลาจริงทุกวันนี้
โห ด้วยเรื่องด้วยอากาศดิ
โอ้โหทั้งอากาศด้วยทั้งโปรโมชั่นมันร้อนแรงด้วยโอ้โหลูกค้าเข้าเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยพี่นะ จริง
เดินกันไม่ถูกเลยนะครับผม เอาดูตัวพิเศษก่อนไปดูเชฟ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก่อนไปดูเชฟครับคันนี้เลยสีดำ
โอ้โหอันนี้หล่อจริงนะหล่อ
อีซูซุ
หล่อจริงไม่ติงนาง หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับปีสองพันสิบหก
หนึ่งจุดเก้าแซ
นะตัวเตี้ยนะ
ตัวเตี้ยดิ เนี่ยผมชอบอย่างเงี้ยเรียวๆเออ
อันเนี้ยทรงซิ่งโคตรชอบเลยเพราะว่าจัดทรงเรียบร้อยแล้ว
ล้อแม็กมานะกดมาหน่อย โพสเกิร์ตดีเอ่อดีแม็กอ่า X Series เนี่ยเขามีสเกิร์ตหน้ามาแล้วสเกิร์ตข้างแล้วก็รอบคันนะครับ ด้านหลังมาเต็มอ่ะ ตัดแดงมาครับ คันนี้น่าจะเคยเห็นนะ แต่สำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่เคยเห็นนะครับ ผมบอกเลยว่าสุดสุดจริง
ไม่ผมบอกเลยเลยว่าตัวเนี้ยยิ่ง X Series เนี่ยมันเหมือนรุ่นพิเศษของ D-Max เลยถูกไหมพี่
ครับถูกต้อง
มันท็อปแล้วท็อปอีกถูกไหม
ใช่ มันเติมอ่ะ เติมทุกอย่างอ่ะ
อ่า มันท็อปแล้วท็อปอีกนะ เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันเลยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม โอ้แต่ก็ดังนะฮะ
นะ โอ้โหแหมดังจนตากล้องอ่ะสะดุ้งอ่ะ
นี่ นี่ D-Max นี่เราเอาข้ามจังหวัดมาตลอดเลยนะ
<laughs>
จริงนะ
ภายใน X Series ครับ โอ้ แม่สาวน้อย
ให้ดูให้ดูให้ดู
ดูความสวยงามครับ
สวยจริงครับผม
คอนโซลกลางอ่ะ มันแบบว่าใสซิ่งนะดูแดงแบบแดงมีมีมิติ
X Series เนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าซื้อป้ายแดงเนี่ยพี่พิกราคาโคตรกระฉูดเลย
โหมีเจ็ดแปดแสนมั้ง
ผมบอกได้เลยเขาขายแบบไม่ง้อลูกค้าด้วยอีซูซุเนี่ย เพราะว่าเขาถือว่ารถเขาดีจริง
จริงป่ะ เออ
ของเขาของเขาเจ๋งจริง แล้วผมก็เชื่ออย่างเขาเลยนะพี่
ครับ
แต่มาอยู่ซีรีส์ หนึ่งจุดเก้า แซ ตัวท็อปเนี่ย เราขายอยู่แค่หลัก สี่แสนเอง
ไม่อยากได้ยินเลยราคา
เออ สี่แสน เอ่อ เดี๋ยวนะจำไม่ได้
จะไม่ได้เฉยเลย
สี่แสนเท่าไหร่วะ
สี่แสน
ห้าแสนเออโทษที
หก
ห้าแสนสี่เอ่อ
ห้าแสนหกหมื่น
ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน
อืม
ขอโทษทีนะฮะ อยู่แค่หลักห้าเองนะ
อืม ใกล้ใกล้
ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้น
ใกล้ใกล้ๆเลย
จริง
หนึ่งจุดเก้าคันนี้
แล้วตัวท็อปด้วย
ท็อปสุดๆอ๋อ
นะครับ นี่ D-Max นี่เรามีแต่ตัวท็อปเลยนะมีคัดสรรตัว
ใช่ครับ
Z เข้ามาขายนะ
ใช่ครับ
จริงๆนะครับ
แล้วเมื่อกี้พี่อะไรนะบอกอะไร พี่อาทิตย์
โอ้ไปเลยพี่พี่
ดูแบรนด์คู่ค้าใช่ป่ะ คู่ค้ากับอีซูซุ
พี่อาทิตย์ครับขอขอบอกพี่อาทิตย์นิดนึง
เชฟโรเลตครับ
อยากได้เชฟตอนนี้ต้องรีบนะครับ คันสุดท้ายแล้วจริงๆพี่
ใช่เมื่อกี้จะบอกว่าลูกค้ากำลังดูด้วยเมื่อกี้
อ่าเมื่อกี้ลูกค้าที่เซฟเอ็มพาเดินดูก็มาดูไปแล้วรอบหนึ่งนะผมผมปล้นกุญแจมาแล้ว
มาดูแล้วนะครับ ปล้นกุญแจมาแล้ว
ให้พี่อาทิตย์ดูกันเลยนะ
เออ
ก็ตัวนี้เป็น
เอาลองลองเลย
โคโลราโดนะครับเชฟโรเลตโคโลราโด
สองจุดห้า
อ่า เป็นตัว สองจุดห้า นะครับผม
เป็นดูราแม็กตัวสูงตัวสูงแคปเปิดได้ตัวสูงสีขาว
ดูลาแม็ก เป็นตัวยกสูง แคปเปิดได้ แต่คันนี้
ปีสองพันสิบห้า
คันนี้เคยออกคลิปมาแล้วพี่พิก แบบว่าเครื่องเสียงบึ้มๆเลย
อ่าใช่ วันนั้นเราพาไปไอ้นี่ไง อัปเดตตอนรถเข้ามา
ใช่ เป็นดอกสิบนิ้วนะ
ถ่ายวิดีโอ
เป็นดอกสิบนิ้วนะครับ
มีมีอ่าพวง power มาครบ
เรียบร้อยนะ มีทั้ง power class เอ บี นะ เป็นเสียงกลางแหลมนะครับ ขับกลางแหลมแล้วก็มี class D
โอเค
อ่า มี class D ขับเสียงเบสนะครับขับขับเสียง
ครับผม
sub นะครับ แล้วก็มีตัวขยายครบ ครบถ้วนหมดนะครับ เปลี่ยน front หน้ารถแล้วเรียบร้อยนะ ต้องต้องโชว์อ่ะ ต้องโชว์ของบอกเลยคันนี้พี่ ราคาโคตรเร้าใจบอกได้เลยนะครับผม โคตรเร้าใจจริงๆ
โคตรเร้าใจครับพี่
อ่ะ โอเค
ให้ผมให้ผมโชว์อะไรเนี่ย โชว์วิทยุเหรอ
โชว์ของเล่นไงพี่พีคว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ ของเล่น นี่ครับ
เป็น
หน้าจอเห็นเลยพายโอเนีย
อ่า แพลเนียนี่ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีเดินสาย เอ ยู เอ็กซ์ มาแล้ว
เรียบร้อยเลยเสียบโทรศัพท์ได้เลย
สำหรับสำหรับในการเสียบโทรศัพท์ แล้วก็
ใช่
เต็มที่เพราะด้านหลังก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นตู้ลำโพง
อ่าตัว
ต้องซักซักบทเพลงไหม
ก่อนจะไปฟังบทเพลง ขอแจ้งราคาคันนี้ก่อนดีกว่า
อ่ะแจ้งไป
นะครับ เป็นรถ โคโลราโดนะ โคโลราโด สองจุดห้า แอล ที นะครับ X Cab เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบห้า นะครับผม ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ
มีคุณบีครับถามว่ากระบะตัวไหนให้ผ่อนเบาๆบ้างครับ
กระบะตัวไหนผ่อนเบาๆบ้างครับ กระบะของผมเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด พันครับ
นี่
อ่า
เนี่ยเบาเนี่ย
ตัวนี้ก็เบา ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ครับคุณบีนะครับ โคโลราโดนะ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะครับ เจ็ดสิบสอง งวดหรือ หก ปีนะครับ อ่า อันนี้ขอแจ้งกันตามตรงว่าถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตนะครับ ขออนุญาตนะครับ เตรียมเงินดาวน์ไว้ผมหน่อย ขอสัก หมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ได้เลยนะครับ ได้กลับบ้านไปเลย ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน มาฟังกัน โอ้โห เพลงเกาะกระแสด้วยนะฮะ เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม <laughs> นะครับ เพลงแบบเกาะกระแสมากเลย พี่พิกเนี่ย จริงๆมีแค่นี้เรียกว่าเหมาะแล้วนะพี่พิกนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะ จริง
ก็ใครกักตัวอยู่บ้านผมบอกว่าคันนี้ปาร์ตี้ได้เลย
อ่าได้เลย ถูกต้อง
ครับผม น่าจะหอมปากหอมคอนะ
นี่นะ อ่า มี power ตัวนี้เป็น class D นะ เสียง อ่า เป็นขับเสียงซับวูเซอร์นะครับ หรือขับเสียงเบสนะตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นดอก สิบ นิ้วนะ เท่าที่ผมดูนะ เป็นดอก สิบ นิ้ว แล้วก็มี class เอ บี อยู่ใต้เบาะฝั่งคนขับอีกตัวหนึ่งนะครับคลาสเอ
ใช่ครับ
บี นี่ทำหน้าที่ขับเสียงกลางและเสียงแหลมนะครับผมทำ
ก็ ก็กระซิบราคาอะราคาบอกไปยังว่าคันนี้เท่าไหร่
บอกไปแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
อ่าแล้ว
บาทนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้มีเอ่อ
แล้วกับเครื่องเสียงที่ได้ไปอ่ะ
เครื่องเสียงนี่มีชุดนี้มี สองหมื่น ได้นะ
เออ
เพราะว่า เอ่อ เมื่อกี้มีคุณบีถามว่าอยากได้กระบะผ่อนถูกๆ ผมบอกได้เลยว่าเชฟโรเลต
ก็คันนี้เลย
ตอบโจทย์มาก แต่ผมบอกได้เลย เอ่อ แนะนำอย่างหนึ่งบอกกันตามตรงก็คือถ้าไม่มีเครดิตนะ
สักเท่าไร
ถ้าไม่มีเครดิตเตรียมเงินไว้ผมหน่อยขอแค่
กับหัวใจ
หมื่นเจ็ดพัน แล้วกัน อ่า หมื่นเจ็ดพัน ถึงสองหมื่นในการออกรถนะครับ
ฉันก็รู้ดี
ผมมาเอาโคโลโรกลับบ้านไปได้เลยนะครับ
จูบเธอได้ในฝัน
มีถามหกพันอ่ะจัดไฟแนนซ์หรือประกันภัยหรือยังครับ
เท่านี้
จัดไฟแนนซ์หรือประกันภัยหรือยังครับ
แค่
เชฟโรเลตนะครับ ราคา สามแสน นะ
แค่ไหน
จัดไฟแนนซ์หรือประกันภัยหรือยัง เอ่อ คือถ้าจัดไฟแนนซ์ก็แล้วแต่ดอกเบี้ยที่พี่บีจะได้รับครับ อยู่ที่เครดิตตัวพี่บีเองนะส่วนค่าประกันภัยทางเราขอรับผิดชอบให้แล้วกัน
ใช่ อ่าใช่
นะครับ ของผมแถมให้อยู่แล้วนะครับผม อ่า
ประกันภัยผมจัดให้เลยครับพี่
ถูกต้อง
แต่อาจจะขอหน่อยว่าเตรียมไว้สักหมื่นเจ็ดถึงสองหมื่นเนาะ
อ่า เงินออกรถนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ขอสงวนไว้นิดนึงว่าได้ประมาณนี้นะครับยังมีไฟแนนซ์รับรองอยู่
ใช่แต่ แต่ถ้าพี่เป็นเอ่อพนักงานบริษัทนะครับมีสลิปเงินเดือนมีเครดิตนะครับ
เงินผ่านบัญชี
อ่าอันนี้ออกฟรีดาวน์ได้เลย
โอ้ก็มีเงื่อนไขของเขานิดนึงนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าออกได้ทุกอาชีพ แต่อาชีพอื่นเนี่ย ก็ขอเป็นเงินดาว
ใช่ครับ
หน่อยละกันนะครับ ถ้าไม่มีเครดิต
ก็เรา ก็ไม่ต้องกลัวครับพี่ทาง Perfect Car เรามีรถรับรองนะครับทุกอาชีพนะครับของทุกคนของลูกค้าทุกคน
ถูกต้อง ครับผม
นะครับผม
เพลงเพราะด้วย
ก็ เพลงพอเนาะ
เพลงเพราะ
สำหรับวันนี้ว่ายังไงดี อยากจะรู้ว่ารัก
อยาก รั กหรือแค่เหงา
หรือแค่เงา ให้เห็นเงา
อารมณ์ดีนะ
พอเหอะผมว่านะเดี๋ยวคุณลูกค้าจะงงเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
<laughs> ไป <laughs> เครื่องเสียงแบบว่ามันแน่นมากเลยพี่พิกคันนี้นะ
เออ อย่าว่าแต่เครื่องเสียงเลยครับตัวผมก็แน่นนะครับ เพราะช่วงนี้หนุ่ม
<laughs> ตัวเซลล์ก็แน่นนะช่วงนี้นะ
ตัวเซลล์ก็แน่นอยู่นะครับผม
โอ้โหน้องเจมปิดที่หลังคาสั่นเลยนะ
<laughs>
ไม่ใช่หลังคารถนะหลังคาเนี่ย
ลมแรงอะ
<laughs> ลมแรงลมแรงนะครับผม
เออ
อ่าก็
มา
จะหมดเวลาไปกับช่วงเย็นๆวันนี้นะครับพี่
ใช่ใช่ใช่ ก็น่าจะจุใจสำหรับสาวกกระบะดีแม็กนะอีซูซุที่ผมเอามาอัดกันให้ในวันนี้
ถูกต้อง วันนี้มีแต่ตัว Z นะมีคันแรกเป็น
ใช่ครับ
สองจุดห้า Z นะ เป็น Highlander หมดเลยนะครับสองจุดห้า
ใช่ครับ
Z Highlander ปี สองพันสิบสามแล้วก็มาปี
ครับผม
สองพันสิบสอง
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็จะเป็น
ปี
หนึ่งจุดเก้า
ใช่ปีสิบเจ็ด
อ่า หนึ่งจุดเก้า Z ปี สิบเจ็ด
ปีสิบเก้าแล้วก็เอ่อสองจุดห้าปีสิบห้าปีสิบห้า
อ่า ใช่นะครับ
แล้วก็มีเอ่อ
หนึ่งจุดเก้า Z X X Series นะครับ
หนึ่งจุดเก้า X Series โอ้เยอะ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 
ใช่แล้วก็เป็น Colorado สองจุดห้า Duramax นะครับ
นี่ยังไม่หมดนะข้างหน้ายังมีอีกนะดีแม็กอะ
มีอีกเยอะนะครับ มาเลือกเอาไปสักคันหนึ่งเอา มาเลือกเอาไปสักหนึ่งคันนะครับ
เออ ครับผม
ยิ่งบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นเนี่ยหมดแค่ สิบสอง เมษายนผมว่ารอบนี้
คือวันอาทิตย์นี้เท่านั้น
รอบนี้ของจริงแล้วไม่มีต่อแล้ว
ของจริงแล้ว โอ้ย
นะเพราะต่อกันมาแบบ
หืม
ยืดยาวมาก
ถูกต้องครับ
นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ โปรโมชั่นนี้ไม่ได้แล้วนะครับผม ก็ใครสนใจครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับรับจำนวนจำกัดบอกได้เลยนะครับผม
ถูกครับ ถูกต้องครับ ยังไงก็ฝากไว้หน่อยครับ
อ่า
Perfect Car ครับตั้งอยู่ซอยราซานแปดสิบเจ็ดเขตบางนากรุงเทพครับมาไม่ถูกครับเบอร์โทรด้านล่างมีครับหรือว่าจะเบอร์พิกชงใน
ครับ
description รายละเอียดต่างๆนะครับผม
ได้เลย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปติดตาม Perfect Car ได้ทุกวันนะครับเวลาเก้าโมงกับเวลา
ครับผม
สิบหกนาฬิกาครับผม
สิบหกนาฬิกา นะครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ